อ่าดีมากนะชานนท์ เอ่อ เห็นศิลาเปิดกล้องอยู่ตรงนี้เห็นแต่เพดานหน้าจอนี้เปิดกล้องเลยครับ อ่าเนี่ยน่าน่ารักมากสาพรเปิดเห็นชัดสม่ำเสมอ เอ่อเต็มจอนะครับ เตรียมพร้อมดูเนี่ยเป็นรูปเด็กล่าเริงล่าเริงแจ่มใสโอ้ ไม่อยากปิดเทอมเลยใกล้ปิดเทอมแล้วเหรอเนี่ย สาวพรบอก นะเรามาดู นี่หนูน้อยการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณา จำเป็นนะฮะจำเป็นมากยิ่งปัจจุบันเนี้ยสื่อโฆษณามีเทคโนโลยีใหม่ๆภาพเหมือนจริงแทบไม่รู้เลยนะแล้วก็ การ ทำสื่อทำโฆษณาต่างๆเนี่ย ดีมากยุคปัจจุบันนี้นะคะ และ แต่ยังไงก็เราต้องมีการวิเคราะห์ให้ดีด้วย เขาดีโฆษณาดีจริงแล้วมันเชื่อถือได้ไหม นะอันนี้เป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานั่นเอง แล้วก็วันหยุดพรุ่งนี้อย่าลืมดูทบทวนนะคะดูทบทวนทุกเรื่องที่เรียน ตามที่ครูบอกไว้เมื่อวาน โฆษณา คือการเผยแพร่ให้ประชาชนเห็นหรือทราบข้อความเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการเพื่อประโยชน์ในทางการค้านั่นเอง เป็นการเชิญชวนชักจูงโน้มน้าวใจ ให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังสนใจ และคล้อยตามการโฆษณานั้น ตอนนี้เขามีการทลาย โรงงาน นักเรียนได้ยินไหมอะไอ้ไส้กรอกที่เรียนชอบกินกันอะใส่กินกับขนมปังกินกับเอ่อไส้กรอกกินกับไข่ดาวยอด อ่าหยอดซอสแม็กกี้ซอสมะเขือเทศอะไรเนี่ยเป็นโรงงาน เลวร้ายมาก ไส้กรอกปลอมไส้กรอกที่ทำจาก สิ่งอ่าวัสดุที่อันตรายต่อร่างกายมนุษย์ สี สารเคมีอะไรต่างๆแต่ง สีบางทีครูเห็นแล้วครูกลัวครูไม่กล้าซื้ออ่ะ สีอะไรจะสีชมพูขนาดนั้นไส้กรอกนะ ที่เขาขายปิ้งขายทอดขายอะไรกันอ่ะสีชมพูบางทีก็เป็นแพ็ค แต่ที่ครูซื้อก็มีของ ซี พี อ่ะ ซี พี โอเคนะคะที่ครูเห็น ซื้อประจำจากเซเว่นอะไรเงี้ย เคยได้ยินข่าวไหมคะนักเรียนได้ยินข่าวยังตอนนี้นะเขากำลัง ตรวจโรงงานต่างๆที่ ผลิตอาหารที่เป็นอันตรายต่อ ผู้บริโภค อ่ะเรามาดูต่อนะคะ การฟังและดูสื่อโฆษณาต้องรู้จักพิจารณาไตร่ตรองเนื้อหาของโฆษณา ที่นำเสนอ โดยใช้ข้อมูลและเหตุผลประกอบ เพื่อวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ ซึ่งมีแนวทางวิเคราะห์ดังนี้ ไม่สบาย ตัวร้อน หนึ่ง การให้ข้อมูล ของสินค้านะคะ มีรายละเอียดของสินค้าหรือบริการครบถ้วนหรือไม่ เช่น นะเราดูคุณสมบัติของสินค้านั้น ราคา ความสะดวกสบาย ของเราต้องดูให้หมดนะคะในการออกคุณสมบัติราคาความสะดวกสบาย โหไม่ใช่ แกะยังไงเนี่ยโอ้โหยากอะไรยุ่งยากหรืออะไรต่างๆนะ ดูแล้วก็ดูวันหมดอายุเป็นสิ่งสำคัญนะคะวันหมดอายุ เขาจะมีอย.มีอะไรต่างๆนะคะเราต้องดูตรงนั้นด้วย คือของที่มันเป็นของที่แบบเขาเรียกอะไรวันหมดอายุเนี่ยนะจะ มันอันตรายต่อร่างกายแน่นอนนะบางทีเนี่ยนักเรียนซื้อสินค้าเนี่ย ถ้าบางคนสังเกตดีๆเห็นแล้วตกใจอ่ะโอ้โห หมดอายุตั้งนานแล้วเอามาขาย ถ้าเราไม่ดู บางบางยี่ห้อเนี่ย วันที่หรืออะไรต่างๆที่บอกวันหมดอายุตัวนิดเดียวโหเพ่งอยู่ตั้งนาน อ่ะ ข้อสอง คุณสมบัติของสินค้าหรือบริการนั้นเป็นอย่างไร ต้องรู้จักวิเคราะห์ ข้อดี ข้อเสีย
ไป ไปเข้าสอบยัง
นก
เอาสูงสายยัง
นกมัน ตัวร้องจีเลย อ่ะฟังต่อ
เอาไปสอบสูงสายก่อน
สองคุณสมบัติของสินค้าหรือบริการนั้นเป็นอย่างไร รู้จักวิเคราะห์ข้อดี ข้อเสีย ข้อที่ควรซื้อ หรือไม่ควรซื้อ วิเคราะห์ให้ดีนะคะ บางทีเนี่ยโอ้โหโฆษณาเกิน บอกดีหมดเลยโอ้โหใช้แล้วหน้าใสวิ้งครีมยี่ห้อนี้ ใสวิ้งสวยใสขึ้นกว่าเดิมดูอ่อนกว่าวัย เหมือนอายุลดไปยี่สิบปี บางทีโฆษณาเกินจริงพวกนั้นนะต้องวิเคราะห์ให้ดีวิเคราะห์ให้ดี ควรซื้อหรือไม่ซื้อไม่ควรซื้อ น่าเชื่อถือได้หรือไม่ ต่อไป ข้อที่สาม สื่อโฆษณานั้นเกินความเป็นจริงหรือไม่ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไม่ เกินความเป็นจริงไหม ก่อให้เกิด คือเข้าใจผิด นำมาใช้ โฆษณาชวนเชื่ออะไรต่างๆที่ทำให้เราไปหลงเชื่ออย่างเงี้ยนะเกินจริงไหม ข้อที่สี่ ไม่ขัดต่อศีลธรรม หรือเสื่อมเสียต่อประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม โฆษณาบางทีเนี่ยอย่างที่ตอนนั้นเป็นข่าวคึกโครมมาก เป็นอะไรประเทศอะไรทำขึ้นมา ใช้คือเป็นถ้วยเออเป็นเป็นชาชาไข่มุกอะนะแล้วตรงทำเป็นรูปพระเศียรของพระพุทธรูปอะลูกข้างถ้วยอะ เป็นภาพ ใสๆนะถ้วยใสๆเลยและตรงมวยผมอะพระพุทธรูปตรงส่วนบนของ พระเศียรอะก็จะมีไข่มุก อยู่ตรงนั้นก็เป็นมองเหมือนเป็นศิลปะตกแต่งโดยใช้พระเศียรของพระพุทธรูปอันนี้คือขัดต่อศีลธรรมประเพณีของแล้วก็ประเทศเราถ้าเราเจอเราสามารถฟ้องร้องนะคะร้องเรียนได้ อ่านมาดู แนวทางดังกล่าวจะทำให้เราวิเคราะห์สื่อโฆษณานั้นได้ว่ามีความน่าเชื่อถือเพียงใด นะ เพื่อจะได้เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ หรือใช้บริการตามที่ต้องการ นะได้ได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ ไม่ใช่ว่าเราเอ่ออะไรอ่ะ เสียเงินไปเป็นจำนวนมาก แต่ได้สินค้าที่หลอกลวงมานะใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย มาดูเลย สื่อโฆษณาที่เกินความเป็นจริงมันเป็นยังไง เกินความเป็นจริง การใช้ถ้อยคำที่เกินความเป็นจริง ไม่สมเหตุสมผล อ่ะอยู่หมู่บ้านตรงนี้เขาจุดเขาไม่ไม่เอ่ยชื่อหมู่บ้านเพราะว่าเกิดไปตรงกับ มีจริงหมู่บ้านนี้เขาจะมาฟ้องร้องเราได้ตรงจุดนี้ก็เป็นไม่มี ก็คือชื่อหมู่บ้านอะนะ อย่างเช่นอยู่หมู่บ้าน วิเวกวังเวง จะมีความสุขทั่วทุกคน จะมีสุขเหมือนอยู่ในวิมานมีเพื่อนบ้านเลิศหรูโอ้โหพออยู่แล้ว เหมือนอยู่บนวิมานบนสวงสวรรค์สุขสบาย เอ่อมีเพื่อนบ้านเลิศหรูอ่ะไปอยู่จริงปรากฏว่า โอ้โห เสียงทะเลาะกันโครมคราม เสียงเสียงทะเลาะ เอะอะโวยวายกัน มันกลิ่นควันบุหรี่โชยมาจากไหนเนี่ยเนี่ยบางทีโฆษณาอันนี้ก็ถือว่าเชื่อถือไม่ได้ เกินจริงนะ มีเพื่อนบ้านเลิศหรู เราจะรู้ได้ไง ยาสระผมเขาจุดไว้นะคะเขาไม่บอกยี่ห้อเพราะอาจจะเดี๋ยวโดนฟ้องได้ยาสิยาสระผม Hair Clean อ่ะสมมติยาสระผม Hair Clean ใช้แล้วผมสวยเงางามภายในห้านาที มีเสน่ห์ลึกล้ำโอ้โหห้านาทีผมเงางามเลยเหรอ แล้วผ่านไปอีกห้านาทีผมร่วงหมดหัวไม่ไหวนะแบบนั้น น่ากลัวอันตราย เกินความจริงเนาะนะพีรพลว่าไหมอันนี้เกินความจริงไหมลูกห้านาทีผมเงางาม เกินไปนะเกินความจริงเนาะอ่ะใช้อันนี้ก็เกี่ยวกับครีมนวดผมมั้งหรืออะไรอ่ะเกี่ยวกับผมเหมือนกันนะ จะมีผมใหม่ สวยสดใส เยาว์วัยเหมือนลูกสาว โอ้โห เยาว์วัยวัยเด็กเหมือนลูกเลยแม่กับลูกดูไม่ออก พอใช้เสร็จ แป้งอ่ะสมมติอ่ะแป้งมีเลิฟ แป้งมีเลิฟช่วยให้ผิวหน้างามใส กระชากวัยถึงยี่สิบปี โอ้โห ขายที่ไหนเนี่ย ขายที่ไหนอ่ะไปซื้อหน่อย ไม่เชื่อหรอกเนาะว่าลดวัยไปยี่สิบปี สมมติอายุห้าสิบหักไปยี่สิบโอ้โห ลดไปอายุเหลือสามสิบไม่น่าแล้วครูว่าใช้มาหน้าเละแน่เลยเป็นเม็ดเป็นอะไรขึ้นมาโอ้โหห้าง ห้างติ๊กต็อกลดต่ำกว่าทุน ให้คุณได้ช็อปสนั่น อันนี้ครูสมมติชื่อนะ ไม่ได้เขาไม่เอาชื่อของห้างมีจริงอะไรมาลง ลดต่ำกว่าทุน ให้คุณได้ช็อปสนั่น สุขสันต์ดังได้เปล่า โอ้โห ต่ำกว่าทุนอีก มาช็อปกันเลย เหมือนได้ของฟรี ไม่น่า เอาของเก่าของหมดอายุมาหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ย เขาต้องได้กำไรอยู่แล้วพวกเนี้ยนะ เป็นการโฆษณาเกินความจริงนั่นเอง วิเคราะห์ให้ดีนะลูก อ่ะทีนี้มาดูกัน อันนี้เป็นแบบเห็นภาพเคยเห็นไหมในโทรทัศน์ ในโทรทัศน์เวลาเออเรา เราจะเห็นภาพเลยนะ โฆษณาในโทรทัศน์ บางโฆษณาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขายกตัวอย่างให้ดูนะการใช้ภาพที่เกินความเป็นจริง เพื่อดึงดูดความสนใจอันนี้อย่าไปเชื่ออันนี้เกินความจริงอย่าอย่า อย่าไปซื้อเลยยี่ห้อนี้ เมื่อเด็ก คนหนึ่งนะเด็ก ทีท่ามีท่าทางเงื่องหงอยเหงาซึมเศร้า พอรับประทานเป็นวิตามินหรืออะไรก็อาหารสิ่งเนี้ยพอรับประทานสิ่งหนึ่งที่เขาโฆษณาเนี่ยยี่ห้อเนี้ยแล้วจะเปลี่ยนไปเด็กคนนี้ เหมือนเป็นซูเปอร์แมนขึ้นทันทีเลยมีกำลังวังชาแข็งแรง ลุกขึ้นคึกคักเลยนะกระชุ่มกระชวยคึกคักขึ้นทันทันควันเลยแล้วเหาะได้อีกต่างหาก เป็นภาพเด็กเหาะได้ แบบซูเปอร์แมนเลย โอ้ อ่าอันนี้ เมื่อเคี้ยวหมากฝรั่งชนิดหนึ่งหมากฝรั่งยี่ห้อนี้นะคู่รักชายหญิงที่กำลังนั่งกำลังโกรธกันอยู่พอเคี้ยวหมากฝรั่งนี้เข้าไปปุ๊บ หันกลับมาดีกันเลย หันกลับมาดีกันทันที เคยครูแต่ก่อนก็มีลูกอมยี่ห้อหนึ่งอะ อมแล้วเย็นสบายอะนักเรียน พออมเข้าไปปุ๊บ โอ้โหมีอาการเย็นแบบเหมือนมีหิมะจับตัวเลยอะ หิมะจับตามตัวเลย เย็นฉ่ำเย็นอะไรจะขนาดนั้น ลูกอมชนิดหนึ่งเป็นภาพโฆษณา อันนี้ต่อมาเป็นภาพเด็กอายุน้อยมาก พอได้กินอาหารเสริมชนิดนี้เข้าไป เด็กอายุน้อยนะเก่งขึ้นมาทันทีเลยค่ะคิดเลขไวคิดเลขเก่งมากคำนวณเลขปุ๊บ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  พอรับประทานอาหารเสริมชนิดหนึ่งขึ้นมาเคยเห็นไหมลูกวรสเคยเห็นโฆษณาพวกแบบนี้ไหม มีเนาะครูเคยเห็นน่ะเด็กพอกินปุ๊บนี่ คิดมีความคิดสร้างสรรค์สร้าง เอ่อสื่อ สิ่งต่างๆอย่างกับผู้ใหญ่ทำได้เลย ต่อมาเป็นภาพคนสวมแว่น สวมแว่นตา จากที่เขาที่หน้าตาเด็กๆอยู่พอสวมไปหน้าแก่เลยเขาก็บอกให้เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนมาใช้แว่นยี่ห้อเขานี่ เมื่อเปลี่ยนใช้แว่นแล้วที่เขาโฆษณาเนี่ย ก็จะดูอ่อน อ่อนกว่าวัยเลยดูเด็กมากขึ้น อันนี้โฆษณาเกินจริงนะและแถมยัง หลอกลวงอ่ะ ภาพคนพูดโทรศัพท์นานมากเป็นภาพแบบว่า ตอนนี้ตอนเช้าเวลาค่อยๆคล้อยไปเวลาเลื่อนไปบ่ายบ่ายเย็นเย็นก็ยังพูดอยู่ ตกมืดและค่ำก็ยังพูดเป็นภาพคนพูดโทรศัพท์นานมาก เพราะค่าโทรศัพท์ถูกค่าโทรศัพท์ของเขาถูกยี่ห้อนี้โทรศัพท์นะในช่วงลดพิเศษโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะโฆษณาแบบคุยตั้งแต่เช้า ตกบ่ายคล้อยร่มแดดร่มพอเริ่มเย็นตกเย็นก็ยังพูดโทรศัพท์อยู่ยันมืดเลยลูก ตีหนึ่งตีสองยังพูดต่อได้อีก ค่าโทรศัพท์ถูกในช่วงพิเศษลดพิเศษ เหล่านี้คือเขาเรียกว่าเป็นการโฆษณาเกินความจริง อ่ะโฆษณาเกินความจริงนั่นเองนะคะ ก็คือสรุปว่าเรา ขอโทษเราจะวิเคราะห์ได้เลยว่า ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณานะคะเราต้องใช้ข้อมูล และเหตุผลประกอบ เพื่อจะได้เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพนั่นเอง หรือใช้บริการตามที่ต้องการได้อย่างคุ้มค่า นะไม่เป็น โดนถูกหลอกลวง ให้ซื้อแล้วเสียเงินไปเปล่าๆ อ่ะไม่ไม่มีพลังงานนะคะนักเรียนเตรียมอ่านทบทวนไว้ดีๆนะคะวันที่สิบเจ็ดจะสอบ Google Form นะคะสอบ ปลายภาค นะการโฆษณา โฆษณาเกินจริงเหล่านี้ คือแน่ๆเลยอันตรายอันตรายต่อสุขภาพด้วยแหละ นะ บางอย่างยิ่งถ้าเป็นของใช้ที่เป็นพวกแชมพูสระผมเป็นอะไรที่เกินจริงอ่ะนะ ผมร่วงหมดหัวแน่อันตราย หรือเป็นของกินของกินที่ โฆษณาหลอกลวงเนี่ยนะ ก็คือเป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายเรา ก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะคะ วิเคราะห์ สื่อโฆษณาต่างๆให้ดีเลย และเรียนคิดว่า ถ้าเราเอ่อ ถ้าเราไปเจอ สินค้า แล้วถ้าเราถ้านักเรียน อันดับแรกเลยอ่ะนักเรียนจะดูตรงไหนก่อนเลยสินค้าเพื่อความปลอดภัยอย่างครูซื้อขนมปังเงี้ยนักเรียนครูรีบดูอะไรไหม ข้างถุงอ่ะเขาจะมีบอกวันผลิต กับวันหมดอายุ เราต้องดูเลยนะสำคัญ วันผลิตและวันหมดอายุต้องดูให้ดีนะคะบางทีเนี่ยโอ้โหครูต้อง บาง น่าน่าดูและน่ากินมากเลยปรากฏ ครูดูครูดูวันที่สิบหกวันหมดอายุวันที่ สิบแปดเนี้ยแล้วมัน ขนมปังปอนเป็นแถวเยอะแบบอย่างเยอะอะน่ากินด้วยแต่มันแป๊บเดียวหมดแล้วกินไม่ไหวกินไม่ทันเปลืองตังค์เปล่าๆด้วยนะเสียเสียเงินแล้วกินไม่ทัน เสียเงินแล้วกินไม่ทันไปอีกต่างหาก นะคะ หมดอายุ เออขอถาม ชิสนุพงษ์มาอย่างครับ
มาแล้วครับ
ครับ ภาคินครับ
มาครับ
ครับ สรวิทย์สรวิทย์อ่ะสรุต
มาครับ
ทีคาวัต สรุตกับทีคาวัต
สรุปมาครับ เมื่อกี้เปิดไมค์ไม่ติด
เปิดไมค์ไม่ติด ทีคาวัตล่ะครับ อ่ะขอเลื่อนดูดูแป๊บหนึ่งนะขอเลื่อนดูแป๊บนะดูชื่อ ไม่ได้ยินเสียงทีควัตตอบ ไม่สบายป่ะทีควัต ไม่มีเนาะปกติไม่เคยหยุดเลยนะทีควัต อ่ะทีควัตคนเดียวนะครับ อืม แล้วเรียนดูตรงนี้ให้สำคัญเลยนะคะเพราะว่ามัน การการพวกสื่อโฆษณาเนี่ย โฆษณาที่เป็นประเภทเกินความจริงอ่ะมีเยอะมีมากมายซึ่งต้องเราต้องรู้จักวิเคราะห์ และเลือกซื้อ มีใครเคยเจอไหมคะที่ที่แบบว่า คือโฆษณาพอพอเห็นแล้ว อะไรจะลดกระหน่ำอะไรจะขนาดนั้น ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมเยอะแยะเลย เคยเจอไหมลูกสาวพรเคยเจอไหม
อะไรอ่ะครู
เคยเจอไหมประเภทไปห้างแล้วเขาแจกสินค้าลดแถมเยอะแยะปรากฏว่าพอซื้อพอจะทำท่าพอซื้อปุ๊บอ้าวมีกติกา กติกาที่สุดในที่สุดก็ที่แท้ต้องเสียเงินอยู่ดีอ่ะ มีกติกาต่างๆ เคยเจอไหมลูกใครเคยเจอโฆษณาแบบในห้างตามในห้างที่เดินเดินอยู่อ่ะนะก็ลูกค้าสนใจอ่ะอู้อะไรเนี่ย ทั้งลดทั้งแถมทั้งมีของแถมของแจกเต็มไปหมด พอเราจะไปซื้อสนใจไปดูปุ๊บเขาก็มีให้เรากติกาอะไรต่างๆมากมาย แล้วมันก็คือเสียเสียเงินน่ะ ไม่ใช่เหมือนได้เปล่าอะไรเงี้ย พวกนี้ก็ต้องระวังเนาะ เนี่ยสื่อโฆษณา สิ่งที่เราจะต้องจำเป็นต้องต้องระมัดระวังต่างๆนะหรือเนี่ยอย่างประเภท หมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยโฆษณาเป็นอ่อสวยหรูเลยนะปรากฏอยู่ ไม่ทันเป็นแค่ไม่กี่เดือน ฝาบ้านเป็นรอยร้าวแล้ว ฝาผนังปูนเนี่ยร้าวเลยนะ ร้าวจะทรุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้น่ากลัวอีกต่างหากนะอยู่ไปก็น่ากลัว อันนั้นยิ่งน่ากลัวใหญ่นะไม่แน่นหนาไม่ไม่ ก็โฆษณาเกินจริงมีเพื่อนบ้านเลิศหรูเลยเหรอ มันจะไปรู้ได้ยังไงตรงนี้นะ นะคะ อันนี้แป้งกระชากไว แล้วก็เป็นสื่อพวกที่มีภาพโฆษณา มีหลายๆอย่างที่ที่โฆษณาแล้วคือเขาเรียกอะไรเกินความจริง พอพอเราดื่มเครื่องดื่มชนิดนี้ไปแล้วมีกำลังนะมีกำลังสามารถยกรถได้ทั้งคันเลย เป็นภาพสื่อโฆษณาว่า ดื่มไปแล้วมีพลังมีกำลังดีแข็งแรง อะไรต่างๆนะมีสื่อโฆษณาที่เป็นภาพ ต่างๆที่เราดูแล้วเราต้องต้องวิเคราะห์ให้ดีอะนะ เด็กเนี้ยเด็กอายุยังน้อยนิดเดียวโอ้โหคำนวณเลขทันทีเก่งเลยนะคิดเลขได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ พอรับประทานอาหารเสริมชนิดหนึ่งเข้าไปนม มีวิตามินเสริมอะไรให้กับเด็กต่างๆ ก็คือโฆษณาเกินจริงไปและโฆษณาอีกอย่างที่ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกเสียด้านของใน มารยาทของการโฆษณาไปโฆษณาเปรียบเทียบ คือปูนซีเมนต์สมมติโฆษณาปูนซีเมนต์ยี่ห้อของตนน่ะแล้วไปเทียบว่าดีกว่า ปูนซีเมนต์ยี่ห้ออื่น ต่างๆเนี้ย คือเอ่อปูนซีเมนต์ของตนดีที่สุดอะไรเงี้ยนะถ้าเรียนเจอลักษณะทดสอบอะไรแบบนี้วิเคราะห์ให้ดีนะคะ คืออันนี้เขาเรียกว่าเป็นโฆษณาที่ไป ไปทับถมไปเปรียบไป ว่าของสินค้าอื่นเขา อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง ไม่ขัดต่อศีลธรรมก็ต้องสำคัญนะคะไม่ขัดต่อศีลธรรมเสื่อมเสียประเพณีวัฒนธรรมบางทีโฆษณาบางอย่างอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้กูก็เห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะขายสินค้าขายอาหารขายอะไรเงี้ย คือเห็นภาพแล้วคือ ดูแล้วขัดต่อศีลธรรมมากๆแต่มันก็แพร่หลายกันเยอะมากเลย นะคือนุ่ง นุ่งกระโปรงสั้นเลยนะขายคือแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ต่างๆคือ ไม่ไม่เหมาะสมนะไม่เหมาะสมเสื่อมเสียวัฒนธรรมประเพณีของเรา คุณสมบัติของสินค้าข้อมูลข้อมูลและรายละเอียดของสินค้าต่างๆดูให้ดีนะนักเรียนต้องดูให้ดีวิเคราะห์ให้ดีแล้วก็ไม่ใช่ว่าสำหรับเพื่อ ตอบทดสอบได้แต่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะใช้ในชีวิตประจำวันได้ถูกต้อง ได้ถูก คุณสมบัติราคา สินค้าอะไรต่างๆดูให้ละเอียด อย่างครูเนี่ยครูดูนะซื้อเนี่ยหน้าตรงซองเนี่ยซองขนมซองไอสินค้าที่ครูซื้อครูดู โอ้โหใช้แว่น มอง อ่านหมดเลยข้างซอง มีส่วนผสมอะไร แล้วมัน มันดีกับเราอันตรายกับเราไหมแล้วมัน แต่งกลิ่นสีอะไรเปล่าครูดูหมดเลยนะครูดูละเอียดเลยนะกว่าจะซื้อได้ มีอ่า อย.ไหมมี วันบอก วันบอกวันที่ผลิตหมายถึงของกินนะวัน หมดอายุ บอกไว้ไหม ตกลงที่เขาวัดมาอย่าง เปิดกล้องด้วยนะคะ สรุปเปิดกล้องด้วย สรุปครับ